ເນາະ ແລ້ວກໍມີຄຸນນະພາບນະ ໝາຍຄວາມວ່າມີກໍລະນີເກີດຂຶ້ນນະ ແມ່ນຕັ້ງແຕ່ຊຸມຊົນເພິ່ນຂຶ້ນມາຮອດສູນກາງນີ້ຕ້ອງໃຫ້ໄວທີ່ສຸດ ເພາະວ່າບັນຫາມັນບໍ່ແມ່ນຕັ້ງແຕ່ເລື່ອງຂອງອັນການເຈັບການເປັນແບບທຳມະດາບໍ່ແມ່ນ ມັນຍັງເປັນບັນຫາເສດຖະກິດ ມັນຍັງເປັນບັນຫາຄວາມປອດໄພ ມັນຍັງເປັນບັນຫາການເມືອງ ມັນຍັງເປັນບັນຫາການພົວພັນຕ່າງປະເທດ ແລ້ວມັນຍັງເປັນອະນາຄົດຂອງພວກເຮົາ
For the future pandemic. Once again, thank you.
Yeah, in our joint statement, a number of actions have been identified. In addition to those things that we all agree, we would like to propose two more things. Number one, we would like to propose a technical training course as early as possible in China for the technology transfer of the rapid diagnostic method. Yeah. We already received urgent request from two Asian countries, and we would like to invite scientists, medical people from all the Asian countries to join us for this training program. And we are ready to offer the reference reagents to our colleagues as well. Yes.
ASEAN は日本にとりましても大変重要な国々であります。また我が国からも <clears throat> 企業の皆様や大勢の旅行客、また学生等も訪問をしておりまして、本当に良い関係が生まれておりますので、このような保健大臣の会合を通じまして、防止のために協力体制をさらに強くしていきたいと考えております。これまでも鳥由来の新型インフルエンザが発生する危険性があるということで、ASEAN の各国並びに、日中間で協力をして、対策を取っておりましたが、その体制をさらに新型インフルエンザにも活用して、協力体制を築いていきたいと考えております。そのような意味で、今回の緊急の保健大臣の会合は大変時期に合った会合と考えております。
เพราะมันเป็นประเด็นที่ทุกคนมีความเป็นห่วง เป็นห่วงอย่างสูงว่าถ้าปัญหานี้เราไม่สามารถที่จะ แก้ไขได้โดยเร็วหรือแสดงความพร้อมในการที่จะร่วมกันเผชิญกับปัญหานี้อย่างจริงจัง ให้ทันกับ ปัญหาที่มันวิวัฒนาการไปอย่างเร็วมากๆจะสังเกตเห็นว่าในเม็กซิโกในสหรัฐอเมริกาในยุโรป 24 ประเทศภายใน 5-6 วัน แล้วก็ยกระดับจาก อันดับ 3 ไปเป็นอันดับ 5 ขององค์การอนามัยโลก เพื่อที่จะแสดงความห่วงกังวลว่ามันจะกลายเป็นโรคร้ายรุนแรงที่จะแพร่หลายแพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็วทั้งโลก global อาเซียนก็ต้องแสดงความพร้อมและก็แสดง ท่าทีที่ มั่นคง ร่วมกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคในกรณีนี้ก็คือบวก3คือจีนญี่ปุ่นเกาหลี เพราะว่าเขาร่วมมือกับเราอยู่แล้วในเรื่องของซาร์สในอดีต ในเรื่องของหวัดนกในอดีตเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกโรคหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นและมันจะมาอย่างกระชั้นชิดตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเพราะว่า มันแปลงพันธุ์เร็วมากมันมิวเทตเร็วมากๆเพราะฉะนั้นถ้าอาเซียนเชื่องช้าไม่สามารถที่จะแสดงให้ประชาคมโลกได้เห็นหรือประชาคมของอาเซียนเองได้เห็นได้ตระหนักเนี่ย มันอาจจะมีผลกระทบเรื่องการท่องเที่ยว ผลกระทบเรื่องการลงทุนซึ่งก็ย่ำแย่อยู่แล้ว ผลกระทบเรื่องความมั่นใจในภูมิภาคของเราในระยะสั้นและระยะยาว อาเซียนจึงจำเป็นจะต้องแสดงความพร้อมในการเชิญประชุม
ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน เป็นประชาคมที่มีพลวัต มองการกว้างไกลไปสู่อนาคตและโลกกว้าง โลกที่นับวันจะผสานบูรณาการเข้าด้วยกัน โลกที่ยิ่งนานวันก็ยิ่งต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันมากขึ้นตลอดเวลา ประชาคมอาเซียนมีความสัมพันธ์ที่ดีและร่วมผลประโยชน์กับประชาคมโลก โดยยืนหยัดให้อาเซียนเป็นแกนหลักในการสร้างสัมพันธภาพในเวทีการเมืองโลกเพื่อความมั่นคงของอาเซียน ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน จะต้องให้อาเซียนเป็นผู้ริเริ่มและนำทางกิจกรรมสัมพันธ์กับมิตรประเทศทั่วโลกเสมอ อาเซียนต้องยึดบทบาทหน้าที่เป็นผู้ริเริ่มความคิด เป็นเจ้าภาพจัดงานและเป็นประธานในที่ประชุม โดยร่วมมือในกรอบที่เรียกว่าอาเซียนบวก3หมายถึงอาเซียน กับจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ มีที่ประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออก ที่ประชุมอาเซียนว่าด้วยความร่วมมือด้านการเมืองและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เพื่อประชาคมที่มั่นคงและสันติอย่างแท้จริงยั่งยืน อาเซียนร่วมมือกับประเทศอื่นๆนอกภูมิภาคอย่างเต็มที่ มีการตั้งคณะกรรมการอาเซียนในประเทศอื่นๆนอกอาเซียน แสวงหาความร่วมมือกับองค์การระหว่างประเทศและความตกลงระหว่างประเทศต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ทั้งองค์การสหประชาชาติ สหภาพยุโรป เอเชียใต้ แผนงานการจัดตั้งประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนเริ่มต้นแล้ว หลังการรับรองอย่างเป็นทางการที่ชะอำหัวหิน วันที่ 1 มีนาคม คริสตศักราช 2009 สรรพกำลังทั้งทรัพยากรบุคคลและกำลังงบประมาณ ตลอดจนวิทยาการบริหารจัดการเพื่อสร้างประชาคมอาเซียน จะหยุดเพียงในที่ประชุมที่เกิดขึ้นมากมายนั้นย่อมมิได้ ผู้นำในระดับชาติและภาคประชาชนพลเมืองใน 10 ประเทศ จะต้องเข้ามาร่วมกันทำงาน ร่วมกันตำหนิวิพากษ์และสร้างสรรค์ประชาคมอาเซียนต่อไปให้เร็วด่วน เพราะในปีคริสตศักราช 2015 คือปีเป้าหมายที่ควรจะสร้างประชาคมอาเซียนให้สำเร็จทุกประชาคม ที่ประชุมประสานงานเพื่อการปฏิบัติตามแผนงานการจัดตั้งประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ถูกกำหนดให้ทำหน้าที่ติดตามอำนวยการ ให้เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ประสานจัดการ ให้งานเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ความคิดริเริ่มและคำแนะนำต่างๆที่มีจะถูกรายงานไปยังคณะมนตรีประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ซึ่งถือเป็นองค์กรรับผิดชอบสูงสุดสำหรับการจัดตั้งประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ให้เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ จากนั้นจึงส่งผลสรุปต่อไปยังเลขาธิการอาเซียน เพื่อทำรายงานประจำปีต่อที่ประชุมสุดยอดอาเซียนเป็นขั้นตอนสุดท้ายในแต่ละปี
Among these three communities, this political and security community is one of the most sensitive issues. Among three pillars, we had agreed the economic community and every member country trying very hard to implement what they have already agreed. Even I think this is the now implementation process. I think it will be easier to implement the agreement, and also we can accommodate each other. But also socio-cultural community, the blueprint, even compared to the economic community, it is a little easier. But political and security community blueprint is very sensitive issues. But my understanding, ASEAN member countries has become mature to cooperate each other within this blueprint. You see, in 1960, even 1980, even 1990s. Today is the 21st century, and also all political climate has changed. So and this every country has become mature enough to enhance the cooperation, to accommodate each other's interests under the framework of this political and security community. But I think a lot of things to be done to implement that political and security community.
ประชาคมอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเสาหลักเสาค้ำใด มีเวลาสั้นเพียง 6 ปีหลังการประกาศแผนงานการจัดตั้งที่ชะอำและหัวหิน ความสงสัย และไม่คิดว่าจะเป็นไปได้มีปรากฏเป็นความเห็นสาธารณะโดยทั่วไป แต่อาเซียนก็คาดหวังผลงานเป็นบวก และพยายามวางแผนไว้อย่างละเอียดรอบคอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแผนสนับสนุนพิเศษ ที่ต้องใช้ยุทธศาสตร์การสื่อสารและประชาสัมพันธ์ ซึ่งกำหนดไว้ว่าจะต้องทำกันอย่างมากมายกว้างขวางทั่วทุกซอกมุมของสังคมพลเมืองอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ เพื่อให้พลเมืองของทั้ง 10 ประเทศนั้น ซึ่งต่อไปนี้ควรจะเรียกตัวเองได้แล้วว่าเป็นชาวอาเซียน ได้รับรู้ถึงกิจกรรมต่างๆและมีส่วนร่วมอย่างเข้มข้นในการสร้างประชาคมอาเซียน ทั้งประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน พร้อมทั้งให้มีการทบทวนตรวจสอบผลการปฏิบัติงานสร้างประชาคมทุก 2 ปี อีกทั้งยืดหยุ่นให้รัฐสมาชิกปรับแผนงานได้ตามความเหมาะสมของแต่ละประเทศ
I think ASEAN often goes unappreciated in some of its achievements, particularly taking this region through 4 decades where there's been considerable volatility in international politics and in ideological conflicts. Secondly, people often try to compare ASEAN with other groupings and focus just on the economic integration, forgetting, of course, that there is such a diversity here among the 10 nations. So in that sense, I think as a politician, we find that often these things go unappreciated. Having said that, there is a clear challenge. I think ASEAN should move forward more quickly.
ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนเริ่มกระบวนการก่อร่างสร้างชีวิตใหม่ให้กับพลเมืองทั้ง10ชาติมาแล้ว41ปี แบบค่อยเป็นค่อยไป ในปีที่42งานสร้างประชาคมอาเซียนเข้มข้นขึ้น และมีกรอบข้อบังคับและแผนงานเป็นรูปธรรมชัดเจนที่สุด อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของอาเซียน และวางกำหนดเวลาให้ช่วยกันสร้างประชาคมให้เป็นรูปร่างภายในเวลา6ปี ปีคริสตศักราช 2015 หรือพุทธศักราช 2558 คือปีที่ประชาคมอาเซียน จะไม่ใช่ความฝันบนเอกสารที่ได้จากที่ประชุมอีกต่อไป
In Thailand's view, the ASEAN community should first of all be a community of action. ASEAN must be able to act decisively and in a timely manner to address both internal and external threats and challenges to the security and welfare of its member states and peoples. Effective action must replace extended deliberation. We must show to the world that ASEAN is ready to meet any challenge and is well prepared to act decisively. We must continue to nurture a culture of concerted action in our organization, which will help to reinforce ASEAN centrality.
Raise our flag high, sky high, embrace the pride in our heart. ASEAN, we are born as one, looking outward to the world. For Our goal from the very start and for posterity to run. We dare to dream, we dare to share together for ASEAN. We dare to dream, we dare to share for the spirit of ASEAN.